KTK Supply สวัสดีครับ วันนี้มาดูอาการ Alpicool T60 นะครับ มีอาการคอมเพรสเซอร์มีเสียงนะครับ แล้วก็สั่นด้วยนะครับ จะให้ลองฟังเสียงนะครับ อันนี้คือเสียงตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ แล้วถ้าเอามือจับก็จะรู้ว่าคอมเนี่ยมันสั่นผิดปกตินะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ลูกค้าจากมหาสารคามซื้อไปนะครับ เมื่อวันที่ 18 เดือน 2 ก็จะมีการรับประกันเลือกแบบรับประกันแบบ 3 เดือนนะครับ วันนี้เนี่ยวันที่ 19 แล้ว ก็คือลูกค้าแจ้งมาก่อนประมาณวันที่ 14 15 แล้วแหละว่ามีอาการนี้ผมก็เลยแจ้งให้ลูกค้าว่ารีบส่งเครื่องกลับมาให้ผมเช็คนะครับ ก็อาการนี้เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ให้นะครับ ยังไงถึงจะใกล้หมดประกันแล้วแต่ถ้ายังอยู่ในประกันก็ทางร้านรับผิดชอบเต็มที่นะครับเสียงดังเลยนะฮะคืออาจจะทำความเย็นได้ แต่ว่าถ้าไว้ในที่เงียบๆอาจจะรบกวนได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มลงมือกันเลยครับ ด้านขวามือเป็นคอมใหม่ของ Alpicool นะครับ อันนี้คอมตัวเดิมก็เดี๋ยวจะทำการสลับเปลี่ยนคอมขนาดเท่ากันนะครับ สามารถใช้กับ controller อันเดิมได้เลย แค่เขามาจากคนละโรงงานนะครับ แต่ว่าก็เป็นของ Alpicool เหมือนกันนะครับ ประสิทธิภาพเท่ากันครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแล้วมา test กันดูครับ ครับ ตอนนี้ก็สลับคอมเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นคอมลูกเก่านะครับ อันนี้เป็นคอมตัวใหม่ของ Alpicool นะครับ ก็เดี๋ยวจะ vacuum นะครับ แล้วก็เติมน้ำยา เติมสารทำความเย็น แล้วก็เดี๋ยวจะลอง test ระบบทำความเย็นดูกันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบตรงนี้ก่อนครับผม ตอนนี้ vacuum เสร็จแล้วเติมน้ำยาไปแล้วนะครับ ก็ดูระบบของการทำความเย็นอุณหภูมิภายนอกประมาณสัก 31 องศานะครับ ช่องบนก็มาที่ติดลบ 17 องศาแล้วนะครับ ช่องล่างก็มาที่ 8 องศานะครับ การกินกระแสไฟนะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 1.7 1.8 แอมป์นะครับ ถ้าเป็น 12 โวลต์ก็จะประมาณสัก 3 แอมป์กลางๆ ถึงปลายๆนะครับทีนี้มาดูคอมเพรสเซอร์ที่เปลี่ยนไปนะครับ สาเหตุว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ ลองมาดูนะฮะเสียงเนี่ยฮะแค่กระแทกแค่นี้ก็จะรู้แล้วนะครับว่ามันเหมือนมีอะไรหลุดจากบ่านะครับ ก็ตัวนี้ vacuum เก็บเอาไว้นะครับเผื่อช่างตู้เย็นท่านใดเขาสนใจอยากจะนำไปใช้งานต่อนะครับนำไป เปิดคอมมาแก้ไขดัดแปลงหรือว่าจะใช้แบบนี้เลยก็ได้นะครับก็มันยังทำความเย็นได้อยู่นะครับแค่เสียงดังนิดหน่อยนะครับ อาการนะครับ คือ ตัวนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนว่า มันน้อยมากนะครับที่ซื้อไปประมาณสัก 2 ถึง 3 เดือนแล้วมีอาการคอมแบบนี้ อันนี้เพิ่งเคยเจอประมาณสัก2เครื่องนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ เกินกว่านั้นไปพอสมควรใช้งานได้หลายปีนะครับคอมเพรสเซอร์ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประกันเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับตอนจะซื้อก็เลือกดูก่อนเพราะว่า คอมเพรสเซอร์หรือตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้เสียง่ายๆแต่บางทีถ้าเราเจอเครื่องที่มันไม่ดีหรือคอมเพรสเซอร์ลูกที่มันไม่ดีจากโรงงานเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเงินหลายต่อนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอดู อุณหภูมิอีกสักหน่อยนะครับถ้าอุณหภูมิเขาได้ปกติแล้วเนี่ย ก็จะทำการปิดระบบประกอบเครื่องนะครับแล้วก็ส่งคืนลูกค้าครับผม ตอนนี้ปิดระบบท่อบริการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกอบฝาครอบนะครับพวกเก็บพวกสายไฟเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ลูกเก่านะครับ อุณหภูมิก็ทำได้ปกติแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ตัดไปแล้ว ลองเปิดฝาดูภายในนะครับ ก็จะเห็น ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะฮะน้ำแข็งเกาะนะครับเป็นเม็ดๆนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นริ้วๆน้ำแข็งนะครับ เย็นจริงนะครับไม่ใช่แค่ว่าโชว์แต่หน้าจอเนี่ยฮะด้านนี้ น้ำแข็งเกาะเป็นเม็ดๆ โอเคครับก็ ปิดงานนะครับสำหรับ รุ่น T60 เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยนะครับอาการคอมสั่นเสียงดังก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ลูกค้าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเก็บกล่องได้ก็ดีนะครับเพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะมีโฟมกันกระแทกด้านบนและด้านล่างเนี่ยเข้ารูปกับตัวตู้เย็นนะครับ เก็บไว้เวลาส่งซ่อมนะครับ ถ้ามันรกบ้านนะครับก็อาจจะพับลังเป็นแบนๆเก็บไว้ก็ได้แล้วก็เอาโฟมวางทับซ้อนกันนะครับเพื่อประหยัดพื้นที่ เพราะว่ามีกรณีที่แบบลูกค้าทิ้งกล่องไปเวลาส่งซ่อมกลับมานะครับขนส่งโยนพอตู้เย็นมาถึงนะครับก็แตกนะครับไม่แตกก็บุกก็ทำให้ตู้เย็นเสียหายนะครับ ซึ่งก็ ไม่มีใครรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็อยากฝากไว้ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงมากเก็บกล่องไว้ก็ดีเพราะเราไม่รู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับจะเสียเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าเสียเมื่อไหร่เราก็ส่งซ่อมมาได้แค่ว่าขณะที่เขาเดินทางมาเนี่ยฮะอยากให้มาไปกลับอย่างสมบูรณ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับผมสวัสดีครับ